สวัสดีค่ะลูกค้าทุกคน ร้านสะพานบุญรามอินทราปากซอยหนึ่งร้อยเก้า วันนี้มาถ่ายคลิปวิดีโอแนะนำสินค้าที่กรวดน้ำหลายสีค่ะ ของตราสิงโตค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ออกใหม่นะคะ มีหลายสีค่ะ มีสีม่วง สีแดง สีเหลืองส้ม สีชมพู สีเขียว สีน้ำเงิน และก็สีใสค่ะ ของแบรนด์ตราสิงโตเขามีผลิตภัณฑ์พลาสติกที่หลากหลายหลายแบบหลายรุ่นเลยนะคะ รุ่นนี้มีเจ็ดสีนะคะ ถ่ายให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ หนึ่งลังเขาจะบรรจุอยู่ที่ ยี่สิบสี่ ชิ้นนะคะ ยี่สิบสี่ ชุดทำเป็นชุดๆแบบนี้นะคะ สามารถส่งพัสดุต่างจังหวัดได้นะคะ หรือว่าสั่งล่วงหน้าก่อนนะคะ แล้วก็เรียกรถมารับได้นะคะ ราคาสินค้าทุกชนิดอยู่ที่หน้าเว็บไซต์นะคะ สามารถเข้าไปดูได้เลยนะคะ เข้าที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สะพานบุญหนึ่งศูนย์เก้า ดอท คอม นะคะ ช่องบนสุดมีช่องให้ค้นหาราคานะคะ สนใจสินค้าไหนก็พิมพ์ไปได้เลยนะคะ เช่นคำว่ากรวดน้ำ แล้วกดแว่นขยายค่ะ สินค้าที่เกี่ยวข้องกับคำที่เราเซิร์ชก็จะปรากฏขึ้นมา สามารถคลิกเข้าไปดูในเนื้อหารายละเอียดสินค้าได้เลยนะคะ จะมีราคาแจ้งอยู่ค่ะ หาอะไรไม่เจอทักกันได้ที่ ไลน์ นะคะ ไลน์ แอดร้าน แอดสะพานบุญหนึ่งศูนย์เก้า นะคะ สามารถ แอด friends กันได้ที่หน้าเว็บไซต์นะคะ หรือว่าเข้าไปที่ คิว อาร์ Code หน้าเว็บยิงได้เลยนะคะ หรือแอดกันมาตามนี้ค่ะ A แอด สะกดตามนี้นะคะ แอดสะพานบุญหนึ่งศูนย์เก้า ค่ะ การทำบุญด้วยที่กรวดน้ำมีอานิสงส์มากนะคะ เนื่องจากเป็นเครื่องใช้ที่จำเป็นอย่างหนึ่งของวัดเลยค่ะ เวลาที่เราไปถวายสังฆทานเสร็จแล้วนะคะ พระก็จะให้เราได้กรวดน้ำนะคะ และก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษหรือเจ้ากรรมนายเวรค่ะ ร้านสะพานบุญขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่สนใจสินค้านะคะ คลิปหน้ามีอะไรใหม่ๆน่าสนใจเดี๋ยวถ่ายเป็นคลิปวิดีโอมาฝากทุกท่านเลยนะคะ ขอขอบคุณมากค่ะ แล้วพบกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ